สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแบ่งปันสูตรนะครับผมนะดับหลักร้อยสูตรที่4นะครับผมหลักแสนหลักแสนบวกหลักร้อยนะครับผม หลักแสนหลักแสนบวกหลักร้อยนะครับผมแสนบวกแสนบวกร้อยนะครับผมนะ แนวทางย้อนหลังนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่1เมษายน64นะครับผม1เมษายน64นะ8 8 16นะครับ บวก4 20ได้0เป็นเลขดับบวก2 7 0หลักร้อยเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มา16เมษายนนะครับผม4 4เป็น8บวก2เป็น10ได้0เป็นเลขดับบวก7 8 7หลักร้อยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มา2พฤษภานะครับผม1 1เป็น2บวก7เป็น9นะครับผมได้9เป็นเลขดับบวก2 7 2หลักร้อยเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มา16พฤษภา5 5เป็น10นะครับบวก2เป็น12ได้2เป็นเลขดับออก5 7 9หลัก10หลักร้อยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มาวันที่1มิถุนา66เป็น12นะครับผมก็บวก5เป็น17ได้7เป็นเลขดับออก9 7 2หลักร้อยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มานะครับวันที่16มิถุนาครับ2 2เป็น4บวก9เป็น13นะครับได้3เป็นเลขดับออก8 6 1หลักร้อยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มา1กรกฎาคม66เป็น12บวก8เป็น20ได้0เป็นเลขดับออก5 1 7หลักร้อยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มา16กรกฎาคม7 7เป็น14บวก5เป็น19ได้9เป็นเลขดับออก7 2 5หลักร้อยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มา1สิงหา55เป็น10บวก7เป็น17ได้7เป็นเลขดับออก2 6 1หลักร้อยเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มานะครับผม วันที่16สิงหา99เป็น18นะครับผมบวก2เป็น20ได้0เป็นเลขดับออก7 5 0หลักร้อยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข0นะครับผม0ดับ0ไม่มาวันที่1กันยานะครับผม07เป็น7ได้7เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ